โลก มีสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆเป็นจำนวนมาก ทั้งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า สิ่งมีชีวิตต่างพึ่งพาอาศัยและใช้ชีวิตร่วมกันเป็นวัฏจักร สิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นมนุษย์ได้นำมาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ความหมายและความสำคัญของจุลินทรีย์ ไมโครออร์แกนิซึมเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีทั้งเซลล์เดียวและหลายเซลล์ มีองค์ประกอบของเซลล์ไม่ซับซ้อน แตกต่างจากเซลล์ของสิ่งมีชีวิตชั้นสูง เช่น มนุษย์ หรือสัตว์ จุลินทรีย์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น เห็ด รา เป็นต้น แต่ ส่วนใหญ่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า จึงต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ มีหลายชนิด เช่น แบคทีเรีย ยีสต์ ราบางชนิด สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ไวรัส โปรโตซัว การศึกษาจุลินทรีย์เริ่มขึ้นอย่างจริงจังเมื่อมนุษย์สามารถประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ได้ และปัจจุบันได้มีการพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาจุลินทรีย์ให้สามารถขยายขนาดที่เล็กมากๆ ให้มองเห็นได้มากขึ้น เช่น กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนไมโครสโคป ที่มีกำลังขยายได้ถึงประมาณ สิบ ล้านเท่า การศึกษาเกี่ยวกับวงจรชีวิต การเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ การกินอาหาร แหล่งที่อยู่ ประโยชน์และโทษของจุลินทรีย์ เรียกว่า จุลชีววิทยา ไมโครไบโอโลจี ซึ่งถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆมากมาย เช่น เทคโนโลยีชีวภาพ การแพทย์ และอาหาร ปัจจุบัน การแปรรูปอาหารให้มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น หรือเก็บรักษาได้นานขึ้น ล้วนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ เนื่องจากประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความต้องการอาหารจึงมีมากขึ้น ดังนั้นกระบวนการแปรรูปอาหารโดยใช้จุลินทรีย์ จึงเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ให้อ่านทบทวนหน้า เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ นะคะ